สวัสดีครับ พวกเราแจ็คโคคอสบอกนะครับผม มาอยู่กันอีกแล้วกับ Bullet League นะครับ เกมนี้มันนะครับ ผมแนะนำเลย คลายเครียดได้นะครับ โอ้ ผมกดมาโหมดแรก โหมดแรกมันจะเป็นโหมดแบบ Death Match นะครับ ก็คือ ยังไงก็ได้ภายใน 3 นาทีนะครับทำยังไงก็ได้ให้เราฆ่าคนให้มากที่สุด ตายไม่เป็นไรนะครับ นิชะโอ้โห นี่มันจะเป็นปืนแบบนี้หมดเลยครับ ปืนบาซูก้า บาซูก้า คนนั้นเขารอจ้องเล็งเราอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเอาคนนี้ก่อน โอเคครับ1 คิวแล้ว ซ้ายด้านบนนะครับ มันจะบอกทุกอย่างเลย หัวกะโหลกก็คือจำนวนที่เราฆ่ากับ มา โดนไหมโดนนะครับ มีเลือดออก โอ้โห กากบาทนี่คือเขาตายนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ ใครไวใครได้ ใครก็ ใครไวอุ้ยกากบาทไปกากบาทไป เฮ้ยโอ้โห โอ้โหขาเจ็บ อุ้ย ยังไม่ทันได้ ไม่มีปืน เดี๋ยว มาแล้ว ได้ปืนแล้ว ยิง ปั๊ม ซ้ำนะครับ โอ้โห จะตายแล้วครับ เขาโดนนิดเดียวก็ตายแล้วผม นั่นไงครับ แม่โทรมา แม่เขียนมา โอเค โอเค นั่นไง ทำไงดี นี่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่ เอ้ย โอ้โห ยังไง มาดิ ซ้ำ เรียบร้อย กากบาทนะครับ ได้ มา ดัก ต้องดักนะครับ เขาจะกระโดดหลบ แล้วก็ดักไปก่อน เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่เน็ตไม่กระตุก เน็ตไม่กระตุกด้วย เน็ตไม่กระตุกนะครับ มาแล้วครับผม มา 9 นัดนะครับ อ้าว มาอีกก็โดนดิ โดนดิ เฮ้ย ซ้ำ มันต้องรอมัน reload นะครับ มันใช้เวลา reload ประมาณสัก 2 วิผมว่า 1 2 ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห นั่นก็มี เดี๋ยว เปลี่ยนมุมครับ ยิง เรียบร้อยครับ เปลี่ยนมุมไปเรื่อยนะครับ เขาจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ยิงปุ๊บแล้วก็กระโดดหนีไปเรื่อยๆ หามุมอื่นยิง นี่แนะนำนะครับ เป็น tip and tricks เฮ้ย ยัง เอ้ย โอ้โห มาขุดอะไรตอนนี้แล้ว โอ้โห มา เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เราจะได้ไหม โอ้โห ได้ครับ อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย เออ ทำไมเขาค้างหรือเขาหรือเขาทำอะไรไม่ถูก เอา โดนนะครับได้อีกทีหนึ่ง ตายโอ้โห โอ้โห12 คิว ชนะนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาลองเล่นแมตช์ธรรมดากัน ผมขอกินน้ำครับ ผมหาเพื่อนเล่นเกมนี้อยู่นะครับถ้าใครอยากเล่นด้วยก็แอดมาตาม ID เกมครับที่ผม แรกๆมันจะโชว์ให้ผมจะโชว์ให้ดูอยู่นิกโน้ตแล้วก็เป็นรหัสนะครับ ส่วนโหมดนี้จะมีทุกปืนนะครับ มันจะเหมือน PUBG เลยครับ โหมดนี้จะมี32คนนะครับซ้ายมือเห็นไหมครับ โอเคเรามีปืนสีเขียวก็บอกหนึ่งเติมยาครับ นี่เป็นเกาะนะครับไม่ใช่ยา มา เบลอไปหมดแล้วเนี่ยเรียกเกาะเป็นยาเรียกยาเป็นเกาะ เรายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับเรามี60นัดเองนะครับกับระเบิดมือ นี่ก็ใช้ได้ครับ นี่ผมจะถือระเบิดมือไว้ก่อนเพราะว่ามันสามารถมองเห็นได้ระยะไกลมากกว่าถ้าเราหยิบอาวุธที่มันอย่างเช่นเป็นระเบิดนะครับมันจะมองเห็นได้ไกลมาก เห็นไหมมันจะซูมออกมากว้างขึ้น แต่ถ้าเราหยิบปืนปุ๊บมันจะซูมออกมาใกล้ขึ้นอย่างเงี้ยเขามองไม่เห็นเราแต่ผมมองเห็นเขาแล้ว <laughs> So sorry oh so sorry เขาบอกเลยว่า so sorry พร้อมนะครับผมชอบปืนนี้มากครับปืนสีฟ้า ประมาณ MK ครับ กินแล้วอร่อยดีไม่ใช่ <laughs> ผมว่าต้องมีหนึ่งคนแหละที่ขำมุกผมเนี่ย <laughs> เราต้องคิดไว้อย่างนี้นะครับมันจะคิดในแง่ดีไว้ก่อนเราถึงจะแบบไม่อุ๊ยยังไงยังไงซ้ำนะครับ เรียบร้อย เขายิงไม่ถูกเราเลย เหมือนเขาตกใจครับ <laughs> ผมว่าเขาตกใจแน่ ยาผมก็พบละเอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจบ้างเอ้ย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 โอ้โหโอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห ผมตกใจเมื่อกี้ผมตกเอ้ยมาอีกแล้วอะไรอะแต่ละคนเอ้ยเอ้ยโดน หลบ ถ้าสังเกตนะครับถ้าเลือดเราลดให้เราเปลี่ยนมุมนะครับ กระโดดหลบหรือไงก็ได้ให้เขายิงไปให้เขาหมดกระสุนไปก่อน ผมจะใช้วิธีนั้นนะครับยังไงก็ชนะแล้วก็ต้องเติมเลือดนะครับถ้าเลือดเขา สังเกตเลือดเขาแล้วถ้าเขาจะมาบวกกับเราสังเกตเลือดเขานะครับถ้าเขาเลือดเขาเยอะกว่าเรา ให้เรา ยิงแล้วก็หลบยิงแล้วก็หลบหาเติมยาไปเรื่อยๆครับเติมเกาะนี่ครับอย่างเงี้ย ค่อย นะครับพอเราบวกกับเขาเราก็เสียเลือดมากเหมือนกัน แต่ว่าเรามียาเราไม่ต้องกลัว โอเคครับ กินข้าวไป5แล้ว ผมจะพยายามทำให้ได้ถึง10แล้ว เฮ้ยข้างล่าง ยังไงอะ เราก็ เอาไงดีครับ รอเขาก่อนครับตอนนี้ก็ซ้ำโอ้โหโอ้โหเยอะเกินไปซ้ำครับซ้ำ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  ให้เขา เราจะได้คิวแล้วครับอึ๊บเรียบร้อย sniper ครับอยากได้ sniper เอ้ยโอ้โหนี่ก็มา อยากได้ sniper ครับยังไงดีเอา sniper โอเคครับ มามัน sniper สามารถยิงได้ทะลุหินได้นะครับ แต่ว่าเขาจะรู้จุดเราด้วยเราต้องยิงแล้วเปลี่ยนมุมนะครับ ก็คืออย่าอยู่กับที่มาแล้วครับเขาเห็นแล้วครับเขาจะมาหาแล้วครับแป๊บนึงครับ ผมเล็งเขาก่อนเขาอยู่ไหน อุ้ยข้างล่างใกล้กว่า เรียบร้อยครับตาย รอจังหวะนะครับรอจังหวะ โอเคครับเขาเห็นนะครับว่าเป็นแสงเป็น sniper เล็งอยู่แต่เขาพยายามกระโดดหลบนะครับ หมดแล้วอุ้ยหมดแล้วครับ ซ้ำนะครับ ซ้ำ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  ซ้ำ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 โอ้โห โอ้10 kill ยิงด้วย ไม่ได้นับนะครับ